ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้จอห์นสันนะครับ เราก็มาไขข้อข้องใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการลดไขมันเฉพาะส่วนนะครับ เป็นที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียลอย่างมากนะครับ บ้างว่าทำได้ บ้างว่าทำไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันมุมมองนะครับ แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับการลดไขมันเฉพาะส่วนนะครับ แยกออกเป็นประเด็นแรกทำได้หรือไม่ได้ ประเด็นที่ 2 5 ทริคที่จะทำให้การเอาไขมันออกเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เรื่องของการลดไขมันเฉพาะส่วนทำได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ส่วนตัวนะครับมองว่าอาจจะนะครับทำได้นะครับ แต่คิดว่าคงจะไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณต้องการลดไขมันหน้าท้องนะครับ แล้วคุณจะไปจ้องแต่จะซิทอัพอย่างเดียวนะครับ คุณอาจจะต้องใช้เวลาเป็น 3 ชั่วโมงนะครับ หรือจำนวนครั้งเนี่ยเป็นพันครั้งนะครับ ส่วนตัวเลยคิดว่าไม่น่าจะมีประสิทธิภาพพอนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำนะครับ 5 ทริคนะครับในการที่จะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญคุณนะครับได้ดีกว่าการซิทอัพอย่างเดียวมาดูกันครับ ทริคแรกนะครับ เรื่องของ cardio หลายคนพูดกันเยอะและหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ 2 อย่างที่เขาไม่เคยบอกคุณนะครับ วันนี้จอห์นสันจะนำมาบอกนะครับ อย่างแรกนะครับเป็นเรื่องของระยะเวลานะครับ การที่คุณจะดึงไขมันมาเผาผลาญนะครับได้ดีเนี่ยอยู่ในช่วง 15-30 นาที การ cardio เนี่ยมีหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นวิ่งเตะบอลออกกำลังกายรูปแบบปั่นจักรยานว่ายน้ำสกีอะไรก็ตามนะครับ คุณควรที่จะต้องทำ 15-30 นาทีขึ้นไปนะครับ อย่างที่2นะครับจะมาแนะวิธีสังเกตนะครับว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในโซนไหนของการออกกำลังกายนะครับวิธีสังเกตง่ายๆนะครับดูตัวเองเลย ถ้าเราเริ่มที่จะไม่อยากพูดคุยกับใครนะครับอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวหายใจแรงๆนะครับรู้ได้เลยว่าคุณอยู่ในโซน2นะครับและถ้าคุณยิ่งไม่สะดวกในการคุยหรือรับสายโทรศัพท์ หรือสนใจสิ่งรอบตัว รู้ได้เลยว่า 3-4 แน่นอนครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งทิปนะครับที่สำหรับใครที่อาจจะไม่มีอุปกรณ์จับ heart rate นะครับก็เอาไว้สังเกตตัวเองดูกันครับ ทริปที่2นะครับของการที่จะดึงไขมันนะครับของคุณออกมาใช้ได้ดีนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อหรือ strength training นะครับยิ่งถ้าคุณมีกล้ามเนื้อเยอะเนาะอัตราการเผาผลาญไขมันเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้น แต่ที่ไม่ค่อยมีใครได้บอกนะครับก็คือออกกำลังกายให้เข้มข้นนะครับยกตัวอย่างเช่นปกติเราอาจจะพักเซตสัก 2 นาทีโดยประมาณเราลองหดให้มันสั้นเข้านะครับเหลือ 1 นาทีหรือนาทีครึ่งนะครับเป็นการเพิ่มความเข้มข้นนะครับให้คุณเนี่ยกระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจนะครับส่วนนี้สำคัญสามารถใช้พัฒนาตัวเองได้นะครับอยากให้ลองนำไปปรับใช้กับโปรแกรมฝึกซ้อมครับ ทริปที่3นะครับหลายท่านรู้กันดีอยู่แล้วนะครับเรื่องของการออกกำลังกายนะครับแบบอัตราการเต้นหัวใจสูงนะครับก็คือ HIIT นะครับหรือ High Intensity Interval Training นะครับหลายท่านก็อาจจะเอ๊ะแล้วมันต่างกับ cardio ยังไงนะครับก็บอกเลยว่า cardio เนี่ยคือการทำในจังหวะเดียวซ้ำกันต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่นวิ่ง 5 กิโลคุณลากยาวไปเลยนะครับ 5 กิโล pace เท่าไหร่ก็ว่ากันไป แต่ตัว HIIT เนี่ยจะเป็นหนักสลับเบาสร้างกล้ามเนื้อด้วยเผาผลาญไขมันด้วยนะครับอยากให้ใส่เข้าไปในโปรแกรมนะครับสักอาทิตย์ละ 2-3 วันนะครับรับรองว่าไขมันคุณจะไม่อยู่ในร่างกายแน่นอนครับผมเสริมให้นิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของการออกกำลังกายแบบ HIIT นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้เครื่องของจอห์นสันเราอยู่แล้วนะครับใช้สินค้าของ Horizon อยู่แล้วนะครับเรามีบริการดีๆให้นะครับเพียงเข้า App Store หรือ Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Ad Zone นะครับในตัวแอป Ad Zone เนี่ยมีรูปแบบการออกกำลังกายหลากหลายนะครับให้บริการท่านอยู่แล้วครับสามารถเข้าไปโหลดกันได้เลย มาถึงทริปที่ 4 ของเรานะครับ หลังจากที่เราออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงมาแล้วนะครับ ทั้ง cardio ทั้ง HIIT ทั้ง strength นะครับ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เหมือนเดิมการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ทีนี้เราจะ challenge ตัวเองเข้าไปนะครับ เราจะไม่ยืดเหยียดปกติธรรมดานะครับ เราบอกเราอยากเอาไขมันออกให้มากที่สุดนะครับ เราก็ต้องท้าทายตัวเองให้มากที่สุดนะครับ เราจะทำโยคะหรือพิลาทิสเพิ่มเข้าไปนะครับ ทุกวันนี้นะครับง่ายมากไม่ว่าจะเป็น YouTube กดเข้าไปดูได้เลย แล้วทำตามไปพร้อมกับโค้ชใน YouTube ครับผม สำหรับทริปสุดท้ายนะครับทริปที่ 5 วันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของโภชนาการเช่นเคยครับอีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่เป็นปัจจัยหลักนะครับเป็นองค์ประกอบหลักของการนำไขมันออกจากร่างกายเนี่ยก็คือเรื่องของการกินนะครับบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะสำหรับนักดื่มหรือคนที่ชอบดื่มทั้งหลายนะครับทันทีที่คุณออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงมาทั้งหมด แล้วคุณดันไปเจอปาร์ตี้นะครับไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนนะครับวันนั้นเท่ากับคุณฟรีนะครับ fail เลยทันทีนะครับตับในร่างกายคุณเนี่ยครับจะกำจัดแอลกอฮอล์นะครับออกก่อนเพราะเขาคิดว่าเป็นสารพิษนะครับการเผาผลาญไขมันคุณจะ drop ลงจนมันแทบจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นก็อยากให้ควบคุมจิตใจตัวเองให้ดีนะครับ เราตั้งเป้าตั้งใจจะลดแล้วนะครับ ก็อย่าไปปาร์ตี้บ่อยนะครับ แล้วเวลาเลือกทานเนี่ยก็เลือกทานแต่ไขมันดีนะครับ อย่าไปหาเป็น trans fat มาทานนะครับ ไม่งั้นมันจะเหนื่อยเปล่า แล้วมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ครับผมครับ แล้วก็จากการวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็ฝากติดตามทุกช่องทางของจอห์นสันเรานะครับ แล้วก็จากที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ทุกวันนี้องค์ความรู้ในโลกโซเชียลเนี่ยมีมากมายเหลือเกินนะครับ ก็อยากให้เลือกใช้ให้เหมาะกับตัวเองก่อนเนาะอย่างแรก แล้วท่านใดที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือติดขัดด้านไหนต้องการคำแนะนำยังไงนะครับ ก็จอห์นสันเรายินดีให้บริการเป็นอย่างยิ่งครับ ทักเข้ามาได้ตลอดพิมพ์เข้ามาได้ตลอดเรามาหา solution ร่วมกัน